ผมเป็นงานไอ้งานสวนครับ
อะไรเก็บผลไม้
แมนแมนแมนงานเกษตรเก็บผลไม้ ชีวิตเข้มแข็งดี
จุดที่ทำงานอยู่ใกล้ฉนวนกาซานะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าต้องเอาชีวิตรอดเดี๋ยวก่อนเพราะว่ามันอันตรายนะ บางคนก็หนีไม่รอดบางคนหนีรอดนะครับ
แล้วจะไปอีกไหมคะ
โอ้ยบอกซื้อครับไปผมไปเหยียบแล้วครับประเทศนะครับผมบอกซื้อ <laughs> บอกตายโอ้ยทีนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วครับผม ครับ
ถึงแม้ค่าแรงจะเพิ่มขึ้น
ฮะ
ถึงแม้เขาจะให้ค่าแรงเพิ่ม
ใช่ครับ ไม่มี ไอ้ถึงลูกผมผมผมก็ไม่ไปครับผม <laughs> ไม่ไปแล้วครับอิสราเอลกลัวครับ เพราะว่ามันจะรบกันอยู่ตลอดครับผม ครับ
ต้องระบัน เออก็ได้มาฮอดบ้านแล้ว ก็คือเพิ่นว่านั่นแหละอยู่มาหามาอยู่มากินบ้านเฮานี่แหละเด้อ
ครับครับ
สุดยอดอันนึงคือขอบคุณรัฐบาลเพิ่น
อย่าอยู่เลี้ยงลูกชายผมครับผม
ตอนนี้ไม่มีหนี้อะไรแล้วเนาะ
ครับผมมีแต่นี่ลูกชายเนี่ยจะส่งเลี้ยงครับส่งเลี้ยงครับผม
จุดที่ทำงานอยู่ใกล้ฉนวนกาซานะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าต้องเอาชีวิตรอดเดี๋ยวก่อนเพราะว่ามันอันตรายนะ บางคนก็หนีไม่รอดบางคนหนีรอดนะครับ
แล้วของพี่เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ ตอนเราเราวิ่งนะครับ บางคนก็ไม่รอดนะครับตอนที่เขายิงก็ต้อง โอ้ยเดี๋ยววะบอกเดี๋ยวมันน้ำตาสิไหลวะ โอ้ยบอกมันบอกอะไรหรอกครับเพราะมันมันหลายอย่างนะเออมันเป็นอย่างเราคือว่า หลายอย่างที่ เขายิงนะมัน เขายิงคากวดนะมันก็คือว่าอันตรายนะต่างคนต่างเอาชีวิตรอดครับผม ใครรอดคือรอดใครไม่รอดคือว่าต้องต้องเขาเขายิงเหลียวเขาจังสีได้เห็นนะ ครับผม ว่ากันนะครับ
อยู่มาตลอดห้าปี
ครับ เออมันเพิ่งมีปีที่แล้วไอ้สองปีที่ผ่านมามันก็ไม่หนักขนาดนี้ครับผม มาปีนี้มันหนักครับเพราะว่ามันภาคพื้นดินด้วย ที่มันยิงไอ้ยิงมั่วนะครับบอกแค่นั้นนะบอกแล้วคนตายก็ตายเยอะมีคนไทยด้วยน่าสงสารจริงๆครับผม
ก็คืออีกแค่สามเดือนก็จะครบสัญญา
ครับผม
อืม แล้วจะไปอีกไหมคะ
โอ้ยบอกซื้อครับไปผมไม่เหยียบหรอกครับประเทศนะครับผมบอกซื้อ <laughs> บอกไทยเอาไว้อีลีไม่ไม่มีไม่ไปแล้วครับผม
อ๋อถึงแม้ค่าแรงจะเพิ่มขึ้น
ครับ ฮะ
ถึงแม้เขาจะให้ค่าแรงเพิ่ม
ใช่ครับ ไม่มี ไอ้ถึงลูกผมผมผมก็ไม่ไปครับผม <laughs> ไม่ไปแล้วครับอิสราเอลกลัวครับ
อืม
เพราะว่ามันจะรบกันอยู่ตลอดครับผม ครับ ครับจริงในครอบครัวเป็นพ่อให้แม่ ขอบคุณขอบคุณกงสุลไทยครับกงสุลไทยอิสราเอลครับผม ท่านทูต นิสันครับผมโอเคครับ นั่นแหละ